แนะแนวทางเลขเด็ด ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกูรูประจำช่อง วันเวลาช่างผ่านไปรวดเร็วมาก แป๊บๆก็สิบห้าวันแล้ว อีกเพียงหนึ่งวัน ว่าที่เศรษฐีได้เลขเด็ดงวดนี้กันบ้างหรือยังครับ หากท่านใดที่ยังไม่มีเลขเด็ดเลย ลองมาฟังคลิปนี้กันดูนะครับ ซึ่งทางช่องได้รวบรวมกูรูเก่งๆเด็ดๆเอาไว้ด้วยกันหลายท่านเลยทีเดียว ที่ผลัดกันมาให้โชคทุกงวด ขึ้นอยู่กับว่าท่านใดจะมีโชคกันแล้วล่ะครับ งวดนี้เตรียมลุ้นกันได้เลยครับว่า ใครจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ในวันที่หนึ่งตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเริ่มกันที่อาจารย์สมจิต ซึ่งงวดที่แล้วท่านได้ให้สองหกเอาไว้ มีใครได้โชคจากอาจารย์สมจิตกันบ้างครับ ส่วนงวดนี้อาจารย์สมจิตจะชี้เป้าได้ตรงเหมือนเดิมหรือไม่ มาฟังเสียงของอาจารย์สมจิตกันเลยครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้อยู่ไหนอาจารย์สมจิตอ่ะ
ไปดูเขาได้ปลาไปดูเขาดูปลา
ดูปลา
แล้วก็ได้ปลากัน
อ๋อ อยู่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 บ้านเหรอตอนเนี้ย
ครับอยู่บ้านครับอยู่บ้าน
อ๋อ อืม
พอดีลูกสาวมาเลย
อ๋อ <laughs> อืม
ทำปลาทำอะไรเขา
อ่ะแล้วงวดนี้อาจารย์สมจิตได้เลขอะไรบ้างอ่ะ
ก็งวดนี้มันได้สามหางนะครับได้สามสี่แปด
สามสี่แปด
แล้วครับแล้วก็หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
ครับ
อืม
ครับแล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่ครับ
เจ็ดหนึ่งสี่
ครับเนี่ยนะก็ซื้อล่างซื้อบนเอา
อืม อืม
ก็ฝันครับฝันว่าเด็กมันมาบอกครับฝัน
อืม
อะไรหนึ่งแปดหนึ่งแปดกับแปดศูนย์
อืม
ครับพอพอมองไปข้างๆอ้าวเห็นตายายอ้าวตายายมาบอกสี่แปดกับแปดศูนย์
อืม
เอาเลขมันก็อยู่ในนี้เลย
<laughs> เออ
วันนั้นไปไอ้ไปจีนครับไปบ้านลูกสาวเลยไปทำพิธีเขาก็เลยคืนนั้นก็ฝันเลยครับสงสัยเลขคล้ายๆกัน
อืม
ครับเด็กที่มันจมน้ำตายที่หลานที่มันจมน้ำตายเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
เหรอ
นั่นนะครับไปทำพิธีแล้วก็ฝันเห็นขึ้นมาจากบ่อเลยแล้วมาเขียนเลข
อืม
ครับมาเขียนในหลักในเสานั่นน่ะเขียนก็ไม่ค่อยสวยดอกเลขเขานั่นน่ะ
อืม
ไอ้แปดหนึ่งหนึ่งแปดนั่นน่ะ
อืม
เขียนให้กับแปดศูนย์แล้วก็ตายายอยู่ข้างๆนะก็เขาก็เขียนให้เหมือนกันอ้าวแปดศูนย์กับสี่แปดเนาะ
อืม
ก็เลยเอามาจับใส่นี่เลยใส่กันเนี่ยนะครับ
อืม ต่อด้วยพระอาจารย์ยนต์แห่งคาถาทะลุเลขสำหรับพระอาจารย์ยนต์ท่านส่งเป็นตัวเลขมาให้มีสามตัวและสองตัวดังนี้อาจารย์คมเป็นอีกท่านหนึ่งที่ช่วงนี้ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์แต่ยังคงส่งเป็นตัวเลขมาให้เป็นแนวทางทุกท่านมาเลือกลุ้นกันได้เลยครับ มาถึงคิวของอาจารย์แก้วกันแล้วนะครับ กว่าจะติดต่อได้ยากมากจริงๆครับเพราะว่ามีญาติโยมมาขอให้อาจารย์แก้วช่วยมากมายไม่เว้นแต่ละวันเลย นับวันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เรามารับฟังเสียงอาจารย์แก้วกันสักนิดครับ
ฮัลโหลครับ
อ๋อครับสวัสดีครับอาจารย์แก้ว
ครับพี่
ทำตัดหญ้าหญ้าเยอะเลยสูงเหรอ
มันหญ้าคาพี่หญ้าคาเยอะ
เหรอ
เป็นป่ายาก
อืม
เห็ดก็เยอะ
<laughs> เออมันมีงูด้วยเหรอแถวนั้นน่ะ
มีครับมันมีอยู่มันมาเป็นช่วงๆแต่ส่วนมากจะไม่มันไม่ค่อยเข้าเขตนี้มันเข้ามันอ้อมไปเขตอื่น
เหรอเป็นงูพวกอะไรอะงูอะไรอะ
ครับงูเหลือม
อ๋องูเหลือม อื
ครับ
ม แล้วงวดนี้เป็นเลขอะไรสวยอาจารย์แก้วอ่ะ
ห้าสามศูนย์แล้ว
<laughs> กุมารทองว่าอะไรห้าสามศูนย์นะ
ห้าศูนย์ละ ห้าสามศูนย์แปดศูนย์ห้า
อ่าห้าสามศูนย์แปดศูนย์ห้า
แล้วก็ ห้าห้าหนึ่งหก
โอเค
พี่เดี๋ยว
ฮะ
เมื่อคืนคืน จับกบ
จับกบ
โอ้นี่มีมันมี เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองนี่แหละ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง
ครับครับ
โอเค ก่อนจะได้รับฟังหลวงปู่เทพ เรามาพบกับหลวงตาวันชัยอีกาดำกันก่อนเลยนะครับ ดูสิว่าท่านจะมีแนวทางให้พวกเราได้เสี่ยงโชคกันไปในแนวทางไหน
อ่าเจริญพรจ้า
นมัสการครับ
อ่าจ้า
เสียงคนเยอะเลย
พอดีจะทำกระท่อมให้หลวงปู่สวงใหม่
เหรอโอ้ดีจังเลย
จ้านี่เขาให้ย้ายมันอยู่ตรงนี้เขาจะให้โบสถ์มันสง่า
อ๋อไป
ทำใหม่
เอาไปบังเขาอยู่เหรอไง
ใช่บังบังโบสถ์นะจ๊ะ
อ๋อ
เลยก็ให้เลือกออก
อืม
ตอนตอนนี้ก็บอกอาจารย์แก้วมาเอากระท่อมจะไปเอาไหมอ่ะ
ไม้เหรอบอกก็ยัง
บอกแล้วจ้ะ
อ๋อไม้เยอะเหรอ
ไม่ก็เป็นหลังนะจ้ะ
ทั้งหลังเลยเหรอ
ซื้อซื้อไปก็ตอนนั้นซื้อไปก็สามสามหมื่นนะจ้ะ
โอ้อ่าแล้วเราย้ายไปแล้วไม่เอาไม้เก่าไปทำเหรอ
เปล่าเฮ้ยอันนี้เขามีศาลาแล้วแต่เปลืองเองต่อเติมไปหมดก็หมดเยอะอยู่หรอก
เหรอ อ๋อไม้ก็ไม้เก่าไม่ใช้เลยเหรอ
ไม่ไม่หรอกจ้ะเพราะมันจะเอาเอาปูนมดเอาเล็กมด
อ๋อปูนกับเหล็กเลย
อืม จ้า ได้ก็ได้เก้าสาม
ครับ
นะห้าหนึ่ง
เก้าสามห้าหนึ่ง
สองสี่จ้า
สองสี่
อันนี้อันที่ให้เจ็ดศูนย์
อืม
ก็สามสามห้านั่นแหละคนคนอื่นก็ให้มา งวดที่แล้วท่านก็ให้สองสองหกสอง
อืม
แต่ไม่ได้บอกโยมไป
เหรอ อืม
งวดที่แล้วท่านบอกว่าเอออย่าไปซื้อเกินสองร้อยเด้อว่ะ
อืม
<laughs> เลยก็ได้สองร้อยพอ <laughs> พอได้ใช้อ่าจ้า
<laughs> เออ ครับครับนมัสการครับ
อ่าเจริญพรจ้า
ครับ
สุขภาพแข็งแรงจ้าสาธุจ้า
ครับสาธุครับนมัสการครับ
อ่าจ้า
ปิดท้ายรายการกับหลวงปู่เทพสื่อวิญญาณ หลวงปู่เทพฝากบอกว่าตอนนี้สถานปฏิบัติธรรมของท่านใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ซึ่งปัจจัยส่วนหนึ่งก็ได้มาจาก เอฟ ซี ของทางช่องที่ร่วมบุญถวายสมทบทุนเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่เทพ และยินดีต้อนรับผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน หลวงปู่เทพได้ฝากแนวทางเลขเด็ดมาให้กับทุกท่านด้วยครับ มารับฟังเสียงของหลวงปู่เทพไปพร้อมๆกันเลยครับ เออ
เออ อันนี้เมื่อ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 วานนะเมื่อวานไปสวดไอ้คนผูกคอตาย
อ่ะ ครับผม อุ้ยที่ไหนอ่ะ
ไปสวดโยงไปสวดเนี่ยหมู่บ้านตะโนแหละสงสาร มันมีเมียคนลาวน่ะอะไรใจ
ครับ ครับ
เขามีเมียคนลาวอะไรทีนี้เขาไปผูกคอตายไม่มีลูกหรอก ในทีนี้อาตมาเลยเขาให้นิมนต์ไปสวดไปสวดไปสวดเขาเผาแล้วแต่ว่าให้อาตมาสวดพอแต่ไปทำหุ่นสวดสวดแล้วก็ลากศพนะลากดวงวิญญาณไปไว้ที่วัดอะนะตุ๊กแกมันร้องละงอมเลยในบ้านมันห้องน้ำนะอาตมานั่งสวดกับผู้ใหญ่อืม
เหรอ อืม
บอกว่าถ้าไม่ให้โชคอาตมานะไม่ได้นะอาตมาไม่มีอะไรให้ให้กินหรอกมีปลากระป๋องติดยามนี่ให้มัน
<laughs>
<laughs> ให้มันกินใช่ไหม
ฮะ
พอแต่ผู้ใหญ่อาตมาสวดสามบทหนึ่ง
อืม
หนึ่งสวดภูมิสวดภูมิ
อืม
พญานาคแล้วก็สวดพวกสวดดวงวิญญาณในที่นี้ก็เลยสวดลากมามันให้หวยมันให้โชคนะลิชัย
อืม ครับ
ให้โชคผู้ใหญ่ก็ไปถ่ายรูปได้สามห้าสี่อันนั้นนะ
งวดนี้เหรอฮะ
เออสามห้าสี่งวดนี้เนี่ยเมื่อวานอาตมาไปสวดเมื่อวาน
เหรอ ผู้หญิงผู้ชายที่ผูกคอเนี่ย
ไปสวด เออคนที่ผูกคอนั่นแหละ
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
อ้าวผู้ชายเหรอ
อายุมันก็ห้าสิบปีด้วย
อ้าว
อืมอายุมันห้าสิบสี่
อืม อืม
แต่จุดนี้ไม่รู้ใครใครว่าไออยู่ที่อำเภอสังขะก็โทรมาว่าอาตมาตายก็ว่า
อ้าว
เออ
อืม
อาตมา ตายยังไงเกิดศูนย์แปดเนาะเกิดศูนย์แปดอาตมาว่านี่
<laughs> เออ อืม
โอ้ยังนั่นบอกนะมันกระดับเครื่องไปอาตมาเลยยังบอกว่าถ้าไอ้ไอ้เลขเลขที่อาตมาทำมานี่ได้สามห้าสี่ที่ที่ที่ผูกคอตายนะเมื่อวานนะ
สามห้าสี่
สามห้าสี่แล้วก็อาตมาก็เลยเก้าเจ็ดเนี่ยตอนนี้แหละ
เก้าเจ็ดแล้วหลวงปู่เราทำอะไรตอนนี้ทำที่ที่สำนักสงฆ์ทำอะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
เออ ก็ที่ที่เขาเอากล่องอะไรนะไอ้กล่องที่วงจรนะมีมีโยมที่ที่นู้นเนี่ยคนตาบอดเนี่ยเขา ถวายมาให้เออหมดพ้นทุกข์หน่อย
อ๋อเป็นเป็นกล้อง
เขาใจมาให้เออสามพันนะนะที่เอาเอามาให้อาตมาน่ะนะ
กล้องวงจรปิดน่ะเหรอ เหรอ
กล้องนี่กล้องที่ใครใครเดินมามันเห็นนะโยม
อ๋อ
ก็นั่นแหละ
กล้องวงจรปิด
นี่ก็เอามาให้แล้วอืมแล้วทีนี้ก็เสียบแล้วแต่ว่าโทรศัพท์มันอยู่กับพระองค์นั้น เขายังมาอยู่ด้วยพระยังมาอยู่ด้วยน้องชายลมโซยนะภาคนังนั่น
อืม เอ๊ะ มันมันเอาโทรศัพท์เราก็ได้นี่เราก็ เราก็มาเปลี่ยน
มันไม่รู้จักทำมาลิชัยอาตมาไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้เลย
อ๋อ
จะมาทำให้หลวงปู่ไหมคะทำไม่เป็น
เออ เออ
เออ
ตอน
ไรหรอกเดี๋ยวออกพรรษาก่อนเนาะให้บุญรักษาพระคุ้มครองนะลิชัยนะ
เดี๋ยวออกพรรษาได้ไปหาหลวงปู่
เอาเอาให้ร่างกายแข็งแรงทุกคนญาติโยมสาธุชนทุกคนเอา
ครับ
อายุยืนยืนบุญรักษาพระคุ้มครองรวยๆกันทั่วหน้าเอาเจริญพร
ครับ นมัสการครับ วันที่หนึ่งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีได้โชคได้ลาภสมดังที่ตั้งใจ หากใครได้รับโชคลาภแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันส่วนหนึ่งไปทำบุญต่อยอดกันด้วยนะครับ อีกสิบห้าวันมาพบกับแนะแนวทางเลขเด็ดกันใหม่นะครับสวัสดีครับ